ปีหน้าเองนั้นเนี่ยเศรษฐกิจโตเท่าไหร่ในสภาพัฒน์เองก็คาดว่าโตน่าจะอยู่ประมาณสัก
ค่ะ
3.2% ถามว่าเยอะไหมไม่ได้เยอะเมื่อเทียบกับคนอื่นเนี่ยเขา4กว่ากันเราถือว่าไม่ได้เยอะเพราะฉะนั้นเราเสียเปรียบนะครับเราเสียเปรียบแล้วถามว่า risk ความเสี่ยงมีไหมความเสี่ยงที่ถูกพูดถึงอยู่ตลอดเวลาก็คือเราอะดีในเรื่องของการท่องเที่ยว แต่ว่าไปเสียเรื่องของหนี้ครัวเรือนสูง นะครับแล้วรัฐบาลจะมีการออกนโยบายภาครัฐซึ่งจะมีการกู้ อันนี้น่ะจะมีผลต่อ GDP ถามว่าเท่าไหร่ตอบไม่ได้ครับเพราะว่า หนี้ครัวเรือนเนี่ยพอตอบได้ นะครับแต่ว่าในเรื่องของการก่อหนี้รัฐบาลหรือการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยยังตอบไม่ได้มันนี่คือความเสี่ยงว่าถ้าเกิดเขากู้มาเยอะๆแล้วเงินที่ใส่มาในระบบไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจจริงๆอันนี้จะเป็นลบเพราะฉะนั้นถามว่าอย่างนี้เป็นฝรั่งหรือเป็นนักลงทุนควรจะมองไงผมคิดว่าเราควรจะรอผมว่าส่วนใหญ่ก็คงรอดูแหละว่ารัฐบาลเองเนี่ยมาตรการแจกเงินเนี่ย 10,000 บาทเนี่ยสุดท้ายแจกจริงๆเท่าไหร่ กู้เท่าไหร่ นะครับการกู้เนี่ยถ้า 500,000 ล้านคุณบอกคุณ funding ด้วยการออกพันธบัตรล้วนๆ ใครซื้อครับ คุณไปดูคนซื้ออีกคนซื้อแน่นอนครับหนีไม่พ้นนะรัฐวิสาหกิจสถาบันการเงินที่เป็นรัฐวิสาหกิจเป็นคนซื้อนะครับเป็นน่าจะเป็นหลักๆเลยแหละนะครับแล้วก็คนอื่นๆที่ใครจะซื้อบ้างอันนั้นก็ต้องไปดูอีกทีหนึ่งงั้นผมมีมุมมองในเรื่อง GDP เองว่าตอนนี้เนี่ยสำหรับปีหน้ายังพูดยากอยู่มันขึ้นอยู่กับการก่อหนี้ภาครัฐกับการออกมาตรการนะครับถ้าเขาออกมาดีก็หุ้นพร้อมขึ้นครับแต่ผมว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมคิดว่านะถ้าคาดการณ์ระหว่างปีนี้กับปีหน้าเนี่ยปีหน้าเนี่ยถ้าไม่มีเหตุการณ์พิเศษนะ ไม่มีเหตุการณ์พิเศษนะผมว่าปีหน้ายังไงก็ดีกว่าปีนี้เพราะปีนี้เป็นปีที่เป็นศูนย์รวมของความไม่ดีของตลาดไว้แล้วปีหน้าเนี่ยผมว่าอะไรก็ตามยังไงก็ตามก็ดีกว่าไม่ว่าจะเป็นมุมมองของตลาดหุ้นหรือเป็นมุมมองของเศรษฐกิจครับแล้วก็ปีหน้าเนี่ยจะเป็นปีที่รัฐบาลเนี่ยจะได้ทำงานจริงจังอย่าลืมนะครับว่ารัฐบาลเข้ามาปีเนี้ยค่อนข้างช้าไตรมาสที่3ปลายๆแล้วด้วยเขากว่าจะได้ทำงานจริงๆความสามารถผลงานของเขาจริงๆจะปรากฏในปี2024คือปีหน้าครับงั้นผมเชื่อว่าปีนี้
ค่ะ
ปีหน้ายังไงก็ดีกว่าปีนี้ครับแต่ถ้าเกิดเป็นออกบวกคือออกบวกนะครับก็คืออย่างเช่นแจกเงินน้อยแจกแค่ 200,000 ที่ผมเคยคิดนะผมตั้งตุ๊กตาในใจแจก 200,000 แจกแล้วกระจายการแจกไปเยอะๆทำให้คนรู้สึกว่าคนได้แบบเยอะๆอะแล้วก็ที่ให้ดีนะบริษัทในตลาดหุ้นได้ประโยชน์ด้วยอันนี้เข้าข้างตัวเองนิดหนึ่งเพราะเราอยู่ในตลาดหุ้นไงถ้าเกิดแจกแล้วตลาดหุ้นได้เยอะ
ค่ะ
อันนี้ดีแล้วก็อีกอันหนึ่งคือกู้น้อย แจกน้อยกู้น้อยดีกว่าครับแจกมากกู้มากเนี่ยเป็นเรื่องลบครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดแจกน้อยกู้น้อยแล้วแจกแบบกระจายอย่ากระจุกนะครับแจกแบบให้คนรู้สึกเกิด multiple เยอะๆเนี่ยหรืออะไรก็ตามทำให้คนแบบอยากใช้เงิน แบบนี้หุ้นขึ้นครับถ้าเกิดแบบนั้นจริงๆเนี่ยผมว่าเราก็จะมีโอกาสขึ้นไป ดัชนีเราก็มีโอกาสจะเห็น 1,500 จุดได้โดยไม่ยากเท่าไหร่ด้วยประเด็นนี้ประเด็นเดียวเลยครับตัวนี้มันมีผลถึง GDP ของเราปีหน้าด้วยมันมีผลถึงผลประกอบการของ
ค่ะ
บริษัทในตลาดหุ้นปีหน้าโดยตรงเลยครับ